สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dr. Awe สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะคะ ตอนนี้เราจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่หัวไม่ร้อนค่ะ ภารกิจนี้ชื่อว่าหัวหน้าไม่หัวร้อน ไม่เป็นหัวหน้าก็พัฒนาตนได้นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นภารกิจที่ 12 แล้วค่ะ ภารกิจที่ 12 นี้เนี่ยจะเป็นยังคงอยู่ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการส่งเสริมและสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานเป็นทีมนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะของการพัฒนาความสัมพันธ์ หัวหน้าที่ดีเนี่ยจะต้องสามารถรักษาความสัมพันธ์ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีมงานค่ะ ถ้าหัวหน้าท่านใดนะคะ ที่แบบเป็นหัวหน้านักเสี้ยมอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าจะเป็นหัวหน้าที่EQ ไม่ดีเท่าที่ควร อันนี้อาจจะต้องมีการพัฒนานะคะ ซึ่ง หัวข้อนี้ก็จะเหมาะกับหัวหน้าที่อยากเป็นผู้นำที่สร้างพลังบวกในทีม ไม่ใช่พลังพร้อมบวกนะคะ พลังบวกเป็นพลังงานดีๆ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องลองพิจารณาตัวเองก่อนเลยนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นหัวหน้าที่สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานเป็นทีมไหมหรือหัวหน้านั่นแหละเป็นตัวทำลายบรรยากาศที่ดีในการทำงานนะคะ เมื่อวันก่อนดูคลิปอันนึงแล้วก็ฮามากเข้าไปดูในหัวหน้าน่ารักได้เลยนะคะอาจารย์แชร์ไว้ มีหัวหน้าโทรมาถามลูกน้องในที่ทำงานว่าเอ้ยน้องมีปัญหาอะไรไหมคือหัวหน้าออกมาอบรมข้างนอกนะคะแล้วก็หัวหน้าก็โทรมาถามลูกน้องในที่ทำงานว่าเอ้ยน้องมีปัญหาอะไรไหมลูกน้องก็ตอบมาว่าอ๋อตัวปัญหาไปอบรมแล้วครับ <laughs> นะเห็นไหมบางทีเนี่ยลูกน้องมองเราแบบนี้นะเพราะบางทีเนี่ยหัวหน้าอาจจะกลายเป็น toxic ให้กับทีมก็ได้โดยที่หัวหน้าก็ไม่รู้ตัวทั้งที่มีความปรารถนาดีอย่างเต็มเปี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะต้องค่อยๆตรวจพฤติกรรมภารกิจของหัวหน้าหัวไม่ร้อนเนี่ยทำให้เราเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เราจะได้เป็นหัวหน้าในเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะคะค่ะ ทำไมบรรยากาศที่ดีจึงสำคัญ จริงๆแล้วบรรยากาศที่ดีเนี่ยนะเพราะว่าสัมพันธภาพที่ดีมันทำให้คนมีความสุขนะคะ มากกว่าอย่างอื่นเลยนะคะถ้าบางทีถ้าเราทำงานแล้วเรารู้สึกไม่มีความสุขให้ไปดูสัมพันธภาพเถอะ หน่วยงานใดก็ตามที่คน ไม่เป็นมิตรต่อกันนะมันก็เหมือนทำไปอย่างนั้นมันไม่ค่อยมีใจให้กันนะคะ บรรยากาศที่ดีเนี่ยมันจะช่วยลดความเครียดจากหนักให้เป็นเบานะคะลดความเครียดเพิ่มความไว้ใจค่ะเพราะว่าสมาชิกในทีมน้องๆในทีมรู้สึกปลอดภัย ไม่กลัวถูกตำหนิคือไม่คิดว่าตำหนิเลยแต่คิดว่าหัวหน้ากำลัง บอกให้เราปรับปรุงเพื่อการพัฒนานะคะแล้วก็ลูกน้องก็จะสามารถที่จะกล้าแสดงความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันเสนอแนะแนวทางในการแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นะบรรยากาศเนี่ยสำคัญนะคะไม่ใช่บรรยากาศแบบเคร่งเครียดไม่เป็นมิตรเอาเป็นเอาตายอย่างเงี้ยไม่เอานะคะหรือบางหัวหน้าบางคนก็ชอบพูดว่าทำไม่ได้ก็ออกไปอันเนี้ยเป็นคำพูดที่ทำลายบรรยากาศที่ดีในการทำงานเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าหัวหน้าสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานได้แล้วเนี่ย คนจะอยากอยู่ คนจะร่วมมือ ไม่ต้องไปเรียนวิชาอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องไปเรียนวิชาแรงจูงใจด้วยนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเรามีให้บรรยากาศที่ดีกับคนอ่ะคนจะอยากอยู่กับเราอยากจะทำงานกับเราค่ะนะคะบรรยากาศที่ดีเป็นแรงดึงดูดใจค่ะ ให้คนเก่งก็ไม่อยากจะลาออกนะคะแล้วก็กระตุ้นให้คนเนี่ยทำงานด้วยความทุ่มเทโดยที่ไม่ต้องบังคับค่ะ และบรรยากาศที่ดีเนี่ยมันจะช่วย เอื้อให้คนเนี่ยเติบโตในหน้าที่การงานนะคะอยากทำงานแบบ อยากอุทิศตนอยากเรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มากขึ้นเพื่อจะพัฒนาตัวเองให้เร็วขึ้นแล้วก็ไม่กลัวที่จะผิดพลาดนะคะซึ่งตรงนี้ ก็ดีมากเลยนะคะอาจารย์ว่าหัวหน้าจะต้องไปเติมเรื่องของ พัฒนา growth mindset อีกนิดหนึ่งด้วยซ้ำไปนะคะทีนี้แนวทางในการที่หัวหน้าจะต้องสร้างบรรยากาศที่ดีนะคะก็คือ อยากให้ ฟังอย่างตั้งใจเห็นไหมคะ แทบจะทุกคลิปอาจารย์จะพูดเรื่องนี้แหละเรื่องการฟังอย่างตั้งใจ ฟังอย่างเข้าอกเข้าใจฟังแบบไม่ตัดสินนะคะอย่างเช่นสมมติว่า ลูกน้องของเรามาบอกโอ้พี่เหนื่อยเนาะหัวหน้าเหนื่อยเนาะเรารู้สึกเหนื่อยจังเลยอย่างเงี้ย ให้เราฟังเขาระบายนะคะฟังเขาระบาย ไม่ต้องไปขัดเขา นะอาจจะต้องไปดูไปฟังคลิปอันนึงที่ว่าฟังโดยไม่ขัดจังหวะผู้พูดนะคะอันนั้นก็ดีคลิปนั้นฟังทวนได้เลยนะคะค่ะถ้าสมมุติว่าลูกน้องมาระบายว่าเหนื่อย เราก็ ดันไปบอกว่าเอาก็ต้องอดทนสิอันเนี้ย ไม่เอา นะคะการสร้างบรรยากาศพูดสร้างบรรยากาศที่ดีเนี่ยเราก็อาจจะพูดแค่ว่า ขอบคุณมากที่เล่าความรู้สึกให้พี่ฟัง ทีนี้เรามาช่วยกันคิดซิว่าเราจะหาทางยังไงดีให้น้องทำงานแล้วรู้สึกเหนื่อยน้อยลง เดี๋ยวเรา มาช่วยกัน วางแผนตรงนี้ไหม เห็นไหมคะ คำพูดเหล่านี้เนี่ยมันเสริมแรงนะ มันเสริมแรง อาจารย์เคยเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรบางแห่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเลยนะ แต่แค่เหมือนมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำงานหนัก เขาทำงานหนักแค่ไหนอะ แต่บางทีเขารู้สึกไร้ตัวตนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่มีหัวหน้ารับฟัง รู้ว่าลูกน้องกำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าลูกน้องเหนื่อย จริงๆลูกน้องเหนื่อยเนี่ย บางทีไม่ใช่เป็นการบ่นว่าไม่อยากทำนะ แต่อยากให้คนรับรู้ว่าเขาอุทิศตนอะ หัวหน้าต้องคิดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ย การชม หัวหน้าชมเนี่ย ชมให้เป็น ไม่ใช่ชมแบบเสแสร้ง ชมบนพื้นฐานของความจริงใจ ชมในเชิงของการให้เขาก้าวและไปต่อด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าจะ บอกเขา ว่าเขาอาจจะมีข้อผิดพลาดนะคะ ก็บอกเขาในเชิงที่มันเป็นข้อเรียนรู้ เรียกว่าเป็นการให้ข้อเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ บอกเขาเชิงสร้างสรรค์ ไม่ใช่ไปตำหนิ เขาต่อหน้าคนอื่นนะคะ ชมต่อหน้าคนอื่นได้ แต่การตำหนิต้องไม่ตำหนิต่อหน้าคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นการชม ชัดเจนเลยนะคะ ชัดเจน ใส่ความรู้สึกไปก่อนก็ได้ว่า ชอบมากเลยที่น้อง ตามลูกค้าหรือว่าชอบมากเลยที่น้องดูแลลูกค้าได้ดีจนลูกค้าประทับใจเลย รู้ไหมลูกค้ากลับมาชมให้พี่ฟังด้วยนะ เห็นไหมคะ นี่คือชัดเจนนะคะ แทนที่เราจะ ไปชมแบบน้องเก่งน้องดีอะไรเงี้ย ให้ชมแล้วก็เหมือนมีความรู้สึกแล้วก็ให้รายละเอียดไปเรียกว่าเฉพาะเจาะจงนะคะ แล้วก็ ให้เขาเห็นภาพอะนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ ภาษากายกับน้ำเสียงมันมีความสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นชมก็ต้องชมจากใจ ไม่ใช่ชมจากสคริปต์นะ เขียนสคริปต์ก่อนแล้วชมไม่เอานะ มันต้องชมจากใจชมด้วยความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราชอบวิธีการทำงานของน้องคนนี้จริงๆนะคะนะ ทีนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยบรรยากาศ ที่ดีในการทำงานนะคะ หัวหน้าต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยนะคะ ให้กับลูกน้องนะคะ พื้นที่ปลอดภัย อย่างเช่น เราอาจจะเหมือน ลูกน้องเสนอความคิดเห็นอะ แล้วเราก็ขอบคุณมาก อันนี้เป็นความคิดเห็นที่ดีนะ เดี๋ยวพี่ขอจดไว้นิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ เห็นไหมคะ หรือถ้าลูกน้องทำผิด เราก็โอนอ่ะทำผิดเรื่องนี้เหรอโอ้ไม่เป็นไรประสบแบบตอนพี่ทำงานใหม่ๆ พี่ยังประสบการณ์น้อยพี่ก็มีข้อผิดพลาดได้คือให้มองว่า ข้อผิดพลาดอ่ะมันคือการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องที่ล้มเหลวเพราะฉะนั้นอาจจะต้องในทีมนะคะจะต้องมีการพัฒนา growth mindset ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผิดเป็นครูไม่เป็นไรผิดแล้วน้องได้เรียนรู้อันนี้ถือว่าดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะกล้า ที่จะแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะตัดสินใจนะคะกล้าที่จะแบบทำงานแบบว่าไม่ต้องกลัวผิดกลัวพลาดอะนะคะนะ ทีนี้ หัวหน้าก็อาจจะคิดว่าเรื่อง EQ มันอาจจะเป็นแค่อารมณ์แค่ไม่โกรธ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ถ้าเรารู้จัก จับ สัญญาณอารมณ์ของทีมได้หัวหน้าต้องสังเกตได้นะคะว่าตอนนี้สัญญาณอารมณ์ของทั้งทีมเนี่ย มันเริ่มตึงเครียดหรือยังเริ่มแค่ตึงหรือเริ่มเครียดหรือเครียดมากอยู่อย่างเงี้ยหัวหน้าไม่ใช่แค่ จะดูแลความเครียดของเราคนเดียวนะต้องดูทั้งทีมนะคะ ถ้ารู้ว่าลูกน้องเริ่มเครียดเนี่ยก็อาจจะต้องกดดันต่อไหมคะ <laughs> ก็ต้องไม่กดดันนะก็จะต้องทำยังไงให้รู้สึกว่าลูกน้องมีหนทางในการที่จะจัดการความเครียดได้หัวหน้าก็ต้องไม่ใช่เป็นตัวกระตุ้นทำให้ลูกน้องเครียดเพิ่มมากขึ้น บางทีหัวหน้าไปกระตุ้นให้ลูกน้องเกิดความเครียดคำพูดบางคำบางทีคำดูถูกดูแคลนเนี่ยบางทีทำให้ลูกน้องนอนไม่หลับบางทีทำให้ลูกน้องอยากหางานใหม่หรือบางทีอยากให้ลูกน้องลาออกนะคะโดยที่ลูกน้องเขาก็รู้สึกว่าเขาก็จำเป็นต้องเลี้ยงครอบครัวแล้วเขาต้องอดทนอย่างหนักกับหัวหน้าบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราก็จะต้องเป็นหัวหน้าที่น่ารักที่ดีแล้วก็สามารถที่จะสังเกตว่า ลูกน้องในทีมของเราเนี่ย เขาเริ่มเครียดแล้วแล้วเราจะช่วยยังไง ให้เขา มีสภาพจิตใจที่สบายขึ้นเหมือนทำยังไงให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าหัวหน้า รู้สึก ไม่ดีรู้สึกโกรธนะหรือรู้สึกเครียดด้วยนะ หัวหน้าก็ต้องกล้าที่จะจัดการกับความรู้สึกตัวเอง ก่อนที่จะพูด สมมติว่ากำลังโกรธลูกน้องมาก็ มาใส่อารมณ์กับลูกน้องไปโกรธใครมานะคะมีปัญหาคับใจไปโกรธแค้นใครมาหรือว่าถูกลูกค้า ต่อว่าแล้วก็รู้สึกเสียหน้ามากแล้วเสร็จแล้วก็เอามาลงกับลูกน้องอย่างเงี้ยถ้าเราอารมณ์ยังไม่ปกติ หัวหน้าต้องแน่ใจว่าเราจะไม่ส่งต่อพลังงานด้านลบให้กับลูกน้องของเราอ่ะคือเราจะไม่ระบายอารมณ์นะไม่เห็นลูกน้องเป็นที่ระบายอารมณ์หรือมาจัดเต็มหรือมาแสดงอำนาจอะไรเงี้ยไม่เอามาแสดงความถอยให้ลูกน้องเห็นนะไม่เอาเลยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่หัวหน้าจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้าหัวหน้าที่ EQ ดีเนี่ยหัวหน้า จะกล้าที่จะพูดเชิงบวกแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแปลว่าอะไรคะกล้าที่จะพูดก็แปลว่าต้องคิดดีได้ก่อนนะคะถึงจะพูดได้ดีนะคะนะ ทีนี้อาจารย์ก็อยากจะแนะนำ ให้ทั้งทีมเลยนะ ทั้งหัวหน้าต้องเป็นผู้ริเริ่มนะคะ ก็ต้องใช้คำสัก 3คำนะ ที่ดีนะ คือขอบคุณ ซ้อมหน้ากระจกเลยนะคะ ไม่ใช่ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณน่ะ ให้เสียงมันออกมาด้วยความรู้สึกให้คนฟัง แล้วเขารู้สึกว่าเรา ขอบคุณ ขอบคุณน้องจริงๆ ขอบคุณคุณจริงๆเลยนะคะ เนี่ยหัวหน้าใช้บ่อยๆได้เลยค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะ นะ สมมติว่าเราเข้าประชุมสายนิดนึงนะคะ เราก็ แทนที่จะขอโทษ เราอาจจะบอกว่า ขอบคุณที่รอพี่นะครับ ขอบคุณที่รอพี่นะคะ ขอบคุณที่รอผมนะ ขอบคุณที่รอดิฉันนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณก็ใช้ขอบคุณได้นะคะ หรือจะขอโทษก็ได้ แต่ขอบคุณมันจะซาบซึ้ง มันจะเป็นพลังงานทางบวกมากกว่าขอโทษนะคะ แต่ถ้าผิดก็ขอโทษได้นะคะ ไม่ใช่ว่าหัวหน้าผิดแล้วไม่ขอโทษ ผิดแล้วขอโทษได้ค่ะ อีกคำหนึ่งที่หัวหน้าควรจะใช้ เป็นคำทรงพลังเลยคือเข้าใจ เอาละผมเข้าใจ เข้าใจก็คือเข้าใจนะ เข้าใจเข้าไปในใจแล้วเราพร้อมที่อยากจะช่วยเหลือ พร้อมที่อยากจะแก้ปัญหาให้กับลูกน้อง พร้อมจะช่วยจัดการบางอย่างให้ลูกน้องอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะ หรือ มีอะไรให้พี่ช่วยได้ไหม หรือระบายไหม พี่รับฟัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนี่เป็นคำที่ควรต้องฝึกและใช้กันเป็นประจำในทีมเลยค่ะนะคะ ก็ นะ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศในการทำงานนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะเป็นคนที่หัวไม่ร้อน อาจารย์บอกเลยนะ ถ้าทุกคนในทีมตั้งใจเลยว่า เรา เป็นคนที่หัวไม่ร้อนนะ เป็นคนคิดดีมี EQ เป็นคนที่หัวไม่ร้อน เชื่อไหมว่าเอาคิดแค่เนี้ย คิดแค่นี้นะ แล้วก็เราก็จะพบเลยว่าบรรยากาศทีมจะเริ่มเย็นขึ้นได้อย่างชัดเจน <laughs> เพราะว่ามันต้องเริ่มต้นที่เจตนารมณ์ เห็นภาพที่เราจะต้องเป็นหัวหน้าที่คิดดีมี EQ เป็นหัวหน้าที่หัวไม่ร้อนนะคะ นะ เพราะฉะนั้น EQ ไม่ใช่แค่รู้จักอารมณ์ตัวเองหรอก แต่มันก็คือการสร้างอารมณ์ รวมของทีมน่ะ ให้เป็นบวก ให้เป็นแบบคิดดีมี EQ ทั้งทีมอะค่ะ และนี่คือพลังที่แท้จริงของคนที่เป็นหัวหน้านะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์มาถึง ตรงนี้นะคะ และเราจะเป็นหัวหน้าที่ไม่หัวร้อนไปด้วยกันค่ะ พบกับอาจารย์ในคลิปต่อไปนะคะ ท่านที่มีคำถาม inbox มาหาอาจารย์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ